พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ สาม คู่นะครับ ก็เป็นในเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไง คอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามรายการใหม่ของเราด้วยนะครับผมรายการเทพบอลนั่นเองนะครับก็กดติดตามไว้ด้วยและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ แล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้ก็เป็นในเรื่องของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นั่นเองก็เปิดหัวไปที่คู่ซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติเนี่ยทางนิวคาสเซิลไม่เคยชนะทางซันเดอร์แลนด์เลยนัดล่าสุดครับก็เป็นในเรื่องของทางซันเดอร์แลนด์ครับชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับเท่ากับว่าในเรื่อง head to head ทางซันเดอร์แลนด์ดีกว่าอย่างชัดเจนครับก็ว่าเจอกันมา ห้า เกมเนี่ยซันเดอร์แลนด์ชนะ สอง เสมอไป สาม ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางซันเดอร์แลนด์ก็แอบดูย่ำแย่อย่างมากโดยการที่ สี่ เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยแม้แต่นัดเดียวครับนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นครับไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเสมอไบรตันแล้วก็แพ้ให้กับทางเรดดิ้งนั่นเองนะก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยถามว่าแย่ไหมในการแพ้แมนซิตี้ครับเพราะว่าในชุดเด็กของแมนซิตี้เองก็ถือว่าเก่งอยู่ แต่ถ้าให้มองกลับกันกับในเรื่องของทางนิวคาสเซิลครับนัดล่าสุดก็แพ้เชลซี ยู ยี่สิบเอ็ด มาเหมือนกันนะผมด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูหนึ่งครับเป็นการแพ้ด้วยยับครับผมมองว่าตอนนี้ทางนิวคาสเซิลเองนะผมฟอร์มก็ไม่ได้ดูดีครับลำดับก็ไม่ได้ดูดีครับแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับจากการที่นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่บ๊วยของทีมครับแล้วก็ในเรื่องของกระแสและความมั่นใจเนี่ยผมมองว่านักเตะของนิวเนี่ยที่โดนเชลซีกดมายับขนาดนี้อาจจะหมดความมั่นใจไปแล้วแล้วทางซันเดอร์แลนด์เองก็มีมาตรฐานที่ไม่ได้ดูแย่เลยนะครับผมตอนนี้ผมมั่นใจว่าทางซันเดอร์แลนด์จะเก็บ สาม แต้มได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอจิ้มไปที่ทางซันเดอร์แลนด์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นเรดดิ้งนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางนอริชซิตี้นั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมที่เคยเจอกันมาก็ต้องบอกว่า head to head คู่นี้ก็เป็นในเรื่องของเรดดิ้งอีกแหละนะผมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนครับก็เจอกันมาทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับผมเป็นในเรื่องของเรดดิ้งชนะไปถึงสี่ครับและเสมอไป สาม ก็ฟอร์มโดยรวมของทางเรดดิ้งดีกว่าอย่างชัดเจนครับไม่เคยแพ้กับทางนอริชเลย แต่ต้องบอกว่านอริชเองนะผมก็ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางนอริชเนี่ยถามว่าดูดีไหมนะผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยเขาเพิ่งมาชนะนัดล่าสุดเองโดยการที่ไปตบลีดยูไนเต็ดคาบ้านมานะผมแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาไปแพ้มิดเดิลสโบครับหรือเป็นการแพ้เชลซีครับเสมอในเรื่องของฟูลแลมแล้วก่อนหน้านั้นอีกก็แพ้ไบรตันมาก็ยังดูย่ำแย่อยู่เหมือนกัน แต่กลับกันกับในเรื่องของเรดดิ้งเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะไปสามครับเสมอไปสองและแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับและยิ่งเกมในบ้านเนี่ยถามว่าดูดีไหมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งแพ้เพียงแค่นัดเดียวเหมือนกันก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางเรดดิ้งดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับแล้วก็ยิ่งในเรื่อง head to head มันบ่งบอกอยู่แล้วว่าทางเรดดิ้งมีภาษีที่ดีกว่าอย่างชัดเจนครับและถามว่าในเรื่องลำดับเรดดิ้งเองนะครับผมก็อยู่อันดับที่สิบถ้าชนะนัดนี้ครับจากการที่เขามี ยี่สิบสี่ คะแนนเนี่ยจะมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับจะแต้มเท่าลิเวอร์พูลกับไบรตันเลยกับการกับนอริชซิตี้ครับมี ยี่สิบ คะแนนชนะนัดนี้ครับแต้มจะเท่าคริสตัลพาเลซที่อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานโดยรวมจริงๆแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าเรดดิ้งครับดูดีกว่าเยอะมากๆครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของกระแสที่เปิดมาเนี่ยนัดนี้ผมเลยมองว่าให้กดไปที่เรดดิ้งดูชิลที่สุดครับจิ้มไปที่เรดดิ้งได้เลยนะ ส่วนคู่สุดท้ายครับก็เป็นในเรื่องของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมแมนยูดีกว่าชัดเจนครับเจอกันมาสามเกมแมนยูตบยับครับแต่ว่ามันเป็นในฤดูกาลสองพันสิบสามนะครับผมห่างไกลกันมากๆแต่ถ้าให้มองในเรื่องของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนณปัจจุบันนี้นะผมห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองนะครับผมฟอร์มโดยรวมย่ำแย่นะถึงเกมในบ้านครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองก็เถอะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับแมนยูครับถามว่าดีไหมชนะสองแพ้ไปสามก็ยังดูกำๆอยู่และยิ่งปัญหาหลักๆคือในเรื่องเกมไปเยือนครับไปเยือนมาแล้วครับสี่เกมไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสามแพ้กับในเรื่องของซอฟฟอร์เชลซีหรือเป็นทางมิดเดิลสโบนะครับมาดูในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะผมอยู่อันดับที่สิบสี่ครับไม่แตกต่างอะไรชุดใหญ่เลยนะมาดูในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่สี่ถามว่าทีมไหนดีกว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าแมนยูดีกว่าครับแต่ความที่มันเป็นเกมไปเยือนเนาะแมนยูก็ฟอร์มไปเยือนไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของจุดเด่นของสองทีมนี้ครับมันยังพอมีเรื่องของการจบสกอร์ได้แทบทุกนัดเลยนะครับผมคู่นี้ผมเลยมองว่าการที่เราจะลุ้นเชียร์ลุ้นสบายเนี่ยผมมองว่าการที่เราลุ้นสูงเนี่ยดูได้ยิ้มง่ายมากที่สุดครับนัดนี้ขอมองที่สกอร์สูงคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จับไปได้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางซันเดอร์แลนด์นะครับตัวที่สองครับมองไปที่เรดดิ้งและตัวที่สามมองไปที่ทางสูงคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ